ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง ปากดี เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องจากคุณไตรครับ คุณไตรบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณไตรโดยตรง แต่เป็นเรื่องของครอบครัวน้าสาวของเพื่อนสนิทของคุณไตรอีกทีหนึ่ง คุณไตรเล่าว่า ก่อนอื่นอยากจะถามทุกคนว่ารู้จักเครือสาวหลงกันหรือเปล่าครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องความอาถรรพ์และความลี้ลับที่คาดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเครือสาวหลงครับ ซึ่งทั้งตัวผมเองและบุคคลที่ไปเจอความอาถรรพ์ของเรื่องนี้มา ก็พิสูจน์ไม่ได้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกันยังไง แต่ที่แน่ๆ เรื่องความอาถรรพ์เกี่ยวกับป่าของคนที่เข้าไปในป่า ซึ่งเราไม่สามารถรู้ว่าในป่านั้นมีสิ่งเร้นลับ อาถรรพ์และสิ่งที่มองไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่บ้าง มันส่งผลจริงๆ ดังนั้นอย่าปากดีปากพล่อย พูดอะไรที่เป็นการลบหลู่เป็นดีที่สุดครับ อย่างเช่นครอบครัวของน้าสาวของนินเพื่อนของผมคนนี้ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเป็นข่าวใหญ่ในโลกออนไลน์ ที่ญาติพี่น้องมีการประกาศให้คนช่วยกันออกตามหา ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝน น้าสาวของนินเพื่อนผม พร้อมด้วยน้าเขยและญาติอีกคนฝ่ายน้าเขยของนิน แถมยังพาสุนัขไปด้วยหนึ่งตัว ทั้งหมดได้ออกไปหายาสมุนไพรคล้ายๆกับโสมป่าชนิดหนึ่งทางภาคใต้ ที่ค่อนข้างมีราคาอยู่พอสมควร ซึ่งปกติแล้วครอบครัวนี้จะไปหากันเป็นประจำในช่วงหน้าฝน เพียงแต่ในป่าที่ค่อนข้างลึกเข้าไปกว่าเดิมหน่อยในครั้งนี้ พวกเขายังไม่เคยไปถึง ส่วนใหญ่จะอยู่ช่วงกลางของป่ากันเสียทุกครั้ง จะมีก็แต่ครั้งนี้ที่ทุกคนได้หลงเข้าไปลึกเอามากๆ นินเล่าให้ผมฟังว่า วันนั้นเป็นวันแรมสองหรือสามค่ำนี่แหละครับ เพราะโสมที่ว่านี้จะส่งผลดีในช่วงข้างแรม ถ้าเป็นช่วงข้างขึ้นไปแล้วจะมีสรรพคุณที่ลดลง ซึ่งเขาว่ากันแบบนั้น น้าเขยของนินได้นัดกับญาติอีกคนที่อยู่บ้านใกล้กันว่า พรุ่งนี้จะออกไปหาโสมดังกล่าวกัน เพราะมีคนที่อยู่อีกอำเภอหนึ่ง เขาจะมาต้มยากับหมอเล็ก ซึ่งหมอเล็กคนนี้เป็นหมอต้มยาสมุนไพรผีบอก ซึ่งโด่งดังและมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งทางภาคใต้ตอนล่าง เพราะแกรักษาคนที่หมอทางการแพทย์ปัจจุบันแจ้งว่าเป็นโรคร้ายอยู่ไม่ถึงปีบ้าง สองปีบ้าง ซึ่งแกก็รักษาให้หายอยู่มาเป็นถึง สี่ห้า ปีหรือเกือบสิบปีมาแล้วก็เยอะหลายราย บางรายหมอบอกว่าเป็นโรคที่รักษาไม่หาย แต่พอมารักษาต้มยากับแกไม่เกินสามหม้อก็หายขาดจากโรคนี้ จนหมอที่โรงพยาบาลก็ถึงกับงงเลยก็มี อันนี้ผมไม่ได้ชี้นำหรือมีส่วนได้เสียอะไรกับแกนะครับ แค่ผมทราบข้อมูลมาแบบนี้จริงๆ พอถึงวันไปหากันจริงน้าสาวของนินก็ขอไปด้วยเพราะตรงกับที่น้านวลลาพักร้อนได้พอดี น้านวลจึงขอไปด้วยคน และบังเอิญในวันนั้นเจ้าแสนดีหมาพันธุ์บางแก้วที่น้านวลเลี้ยงไว้ก็อ้อนขอไปด้วยเหมือนกัน ทั้งสามคนจึงตัดสินใจพามันไปด้วย ตอนนั้นนินบอกว่าเขาเองที่กำลังจะแต่งตัวออกไปทำธุระพอดี น้านวลกับน้าเขยเตรียมตัวจะออกไปเข้าป่าหาสมุนไพรกันพอดี ซึ่งวันนั้นมีเรื่องแปลกและเหมือนจะเป็นลางหรือเปล่าไม่รู้ คือมีจิ้งจกตกลงมาทับกันอยู่ตรงหน้าของทั้งสามคน ญาติข้างบ้านที่ไปด้วยกันพูดว่า ดูท่าวันนี้แล้วจะได้ลาภทั้งสองเรื่องแฮะ น้านวลจึงพูดไปว่า ไม่รู้ว่าจะได้ลาภหรือได้เรื่องกันแน่ ส่วนน้าเขยก็พูดว่าอย่าพูดเป็นลางสิ จะเข้าป่าไปหาของดีทำมาหากินต้องพูดเรื่องดีๆเข้าไว้ หรือว่าไม่ต้องไปดีกว่าไหม ดูท่าแล้วกลัวจะได้เรื่องจริงๆเพราะป่าของแกนี่แหละนวล ส่วนน้าดวงลูกพี่ลูกน้องของน้าเขยนินรีบพูดตัดบททั้งสองคน เพราะกลัวพวกเขาจะทะเลาะกันจนเสียเลิก และจะพายไม่ได้ไปกันเปล่าๆส่วนเจ้าแสนดีหมาของน้านวลก็เห่าอย่างเดียว ทำท่าเหมือนจะไปเหมือนจะไม่อยากไป ดูลุกลี้ลุกลนแปลกๆนินเพื่อนผมเห็นแล้วตอนนั้นยังคุยกับแม่ของเขาว่าเหมือนเป็นลางอะไรหรือเปล่าแม่ แม่ของนินยังห้ามเขาไม่ให้ทักเลย บอกว่าอย่าไปทักเขา พอไปถึงต้นทางเข้าป่าน้านวลสะดุดเครือสาวหลงถึงสองครั้งติดๆกัน จนน้านวลโมโหและด่าว่าเครือบ้าอะไรนี่ สะดุดเอาจนจะล้มตายอยู่แล้ว จนนักแล้วต้องรีบห้ามว่าเข้ามาในป่าให้สงบปากสงบคำเอาไว้ อย่าพูดลบหลู่อะไรเดี๋ยวจะเจอดีเอาแต่น้านวลก็ยังไม่หยุดพูดยังคงบ่นต่อไปเรื่อยๆน้าดวงเริ่มเอะใจว่าทำไมมาป่าหนนี้มันดูแปลกๆไป เหมือนจะไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่ แต่ทั้งสามก็ยังเดินหาโสมไปเรื่อยๆ จนมาสะดุดเอาเครือสาหลงเป็นครั้งที่สาม คราวนี้น้าแก้วเป็นคนสะดุดและล้มลงจนได้รับบาดเจ็บ หัวเข่าไปกระแทกเอากับตอไม้ตอใหญ่ ทำให้น้าแก้วสะบัดออกมาด้วยความโมโหว่า อะไรกันวะนี่ ไอ้หญ้าอะไรนี่มันชักจะเจอถี่เกินไปแล้วนะ กูจะมาหาโสมป่าไม่ใช่จะมาหาเครือบ้าอะไรนี่ เดี๋ยวเหอะสะดุดอีกทีเหอะมึง จะเผาให้หมดพันเลยคอยดู น้าดวงที่ได้ยินก็จะเอามือไปปิดปากน้าแก้วแต่ก็ไม่ทัน เพราะน้าแก้วปากแกไวเหลือเกิน น้าดวงเล่าว่า พอหลังจากน้าแก้วพูดขาดคำไม่ถึงสิบนาที จู่ๆน้านวลก็ตาเหลือกแล้วล้มลงไปในทันที น้าดวงกับน้าแก้วก็ช่วยกันบีบช่วยกันปฐมพยาบาลอยู่พักหนึ่ง แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าน้านวลจะฟื้นขึ้นมาเลย ผ่านไปเกือบชั่วโมง ท่ามกลางเวลาก็จวนเย็นเข้าไปทุกทีแล้ว น้านวลเริ่มมีสติขึ้นมาพร้อมกับท่าทางที่ยังเพลียๆอยู่ และดวงตาที่ดูเหม่อลอยแปลกๆและเจ้าแสนดีที่เอาแต่เห่าและวิ่งไปมายังไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ตอนนั้นไม่มีใครสนใจเท่าไหร่เพราะมัวแต่สนใจว่าคงจะหลงป่ากันแล้ว ถึงตอนค่ำทุกคนก็หวาดกลัวกันเพราะแน่ใจแล้วว่าได้หลงป่าเข้าให้แล้วจริงๆน้าดวงเองก็ยังงงว่าหลงได้ยังไง เพราะแกมาอยู่บ่อยๆไม่ใช่เพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกเสียเมื่อไหร่ มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากจะเจออาถรรพ์ของป่า น้าดวงหาทางออกจากป่าแต่ก็เหมือนจะยิ่งเข้าลึกเข้าไปทุกที ในระหว่างนั้นน้าดวงยังสังเกตเห็นอาการผิดปกติของน้านวล คือน้านวลจะตาขวางแล้วก็เลิกลักแปลกๆเหมือนคนถูกผีเข้า จนทุกคนมาแน่ใจแล้วว่าน้านวลถูกผีป่าเข้าก็ตอนที่น้านวลกินดินหยิบดินเข้าปาก แล้วก็ร้องด้วยเสียงราวกับสัตว์ป่าก้องกังวานไปทั้งป่า จนน้าดวงกับน้าแก้วต้องช่วยกันจับ ส่วนเจ้าแสนดีก็วิ่งเตลิดไปไกลเพราะคงตกใจเสียงหวีดร้องราวกับสัตว์ป่าแปลกๆของน้านวล ตอนนั้นทั้งสองคนช่วยกันจับน้านวลมัดไว้ด้วยเชือกที่น้าดวงพาใส่เป้ไป น้านวลคงจะเพลียจึงมีทีท่าสงบลงบ้างเล็กน้อย จนกระทั่งสักพักเจ้าแสนดีก็วิ่งกลับมาแล้วก็โดดข้ามน้านวลไปมา พร้อมกับเลียที่ใบหน้าและที่ตัวของน้านวล ไม่นานน้านวลก็กรีดร้องอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงกรีดร้องของน้านวลเอง สักแป๊บก็สลบไปอีกครั้ง จังหวะนั้นที่บ้านของนินก็เริ่มออกตามหาน้านวลกับน้าเขยและญาติที่หลงเข้าไป พวกเขาออกตามหากันแต่ช่วงค่ำจนถึงดึกและก็พากันกลับออกมา เริ่มออกตามหากันอีกครั้งตอนรุ่งเช้าของวันถัดไป แต่ก็ไม่มีร่องรอยของทั้งสามคนเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากพอสมควรสำหรับคนที่คุ้นเคยกับป่าอย่างน้าดวงกับน้าแก้ว น้าดวงเล่าว่าตอนกลางคืนของคืนแรกที่หลงป่า ทั้งสองคนไม่กล้านอนกันเลย เพราะต้องเฝ้าน้านวลที่สลบไป ขณะเดียวกันก็ยังได้ยินเสียงร้องโหยหวนแปลกๆแล้วยังจะเจ้าแสนดีที่ยังหอนเกือบทั้งคืนสร้างความหวาดกลัวและหวาดผวาให้กับน้าแก้วและน้าดวงเป็นอย่างมาก หลังจากที่น้านวลฟื้นขึ้นมาหนที่สอง ร่างกายของน้านวลก็อ่อนเพลียมาก จนตอนนั้นน้าแก้วยังกลัวว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับน้านวลในระหว่างที่อยู่ในป่าจะทำยังไงกัน เพราะสถานการณ์แบบนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ ในการหลงป่าวันที่สองของทั้งสามคน วันนั้นน้าดวงเล่าว่าเป็นวันที่ท้องฟ้าเปิดแจ่มใสมากกว่าทุกวันทั้งๆที่เป็นหน้าฝน จนน้าดวงแอบดีใจว่าวันนี้ฟ้าคงเปิดทางให้หาทางออกเจอแล้วล่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นไปตามนั้น เพราะในวันนั้นจู่ๆทุกคนก็เกิดง่วงและหลับไปทั้งสามคนพร้อมกัน มารู้สึกตัวตื่นอีกทีก็ป่าเข้าไปตอนบ่ายแก่ๆแล้ว ซึ่งหลังจากที่เจอทั้งสามคนในตอนเที่ยงของวันที่สามแล้ว พวกที่ออกตามหาซึ่งในจำนวนนั้นก็มีพ่อของนินเพื่อนผมด้วย แกก็ยืนยันว่าพวกเขาเดินหากันในจุดนั้นช่วงก่อนเที่ยง แต่กลับไม่มีใครเห็นหรือเจอร่องรอยของทั้งสามคนเลย ทั้งๆที่ตอนนั้นณดวงเล่าว่า พวกเขานอนหลับกันอยู่ตรงนั้น หากพูดกันตามความเป็นจริงแล้ว มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนหลายคนจะไม่เห็นพวกเขาทั้งสามคน ณดวงจึงหันไปทางสิ่งลี้ลับที่บังตาพวกเขาไว้ไม่ให้คนที่ออกไปตามหาเจอพวกเขานั่นเอง มาถึงจุดนี้เล่ากี่ทีณดวงก็บอกว่าขนลุกทุกครั้งที่เล่า ยิ่งเป็นตอนที่ถูกผีสองพี่น้องหลอกในคืนที่สอง ในขณะที่พวกของน้านวลกำลังนั่งก่อไฟเผามันสำปะหลังกินมื้อค่ำกันอยู่นั้น ก็มีผู้ชายวัยสามสิบกลางๆเดินโซซัดโซเซเข้ามา แล้วก็บอกว่าเป็นคนบ้านเชิงคล้าย ซึ่งบ้านเชิงคล้ายกับบ้านของนินอยู่กันคนละฝั่งของเขาลูกนี้ ซึ่งสองหมู่บ้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนรู้จักกัน แต่ณดวงกลับไม่รู้สึกคุ้นหน้าของคนที่มาใหม่เลย ชายหนุ่มคนนั้นบอกว่าเขาพลัดหลงกับน้องชายมาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ตอนนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง โชคดีที่ได้มาเจอกับคนทั้งสาม สักพักเขาก็ตัวสั่นเหมือนคนเป็นไข้ แล้วก็ล้มตัวลงนอนคว่ำหน้าลงไปกับพื้น ตอนนั้นน้าดวงรีบกระโดดออกมาจากที่ตรงนั้นแล้วก็พูดว่า มันชักจะแปลกๆยังไงแล้วล่ะ ไม่นานก็มีผู้ชายอีกคนเดินมาตอนไหนไม่รู้ เดินเข้ามาแล้วก็ร้องเรียก พี่เป็นอะไรไป พี่เขาป่วยไม่สบายนี่ ใครก็ได้ช่วยเอายามาให้พี่เขากินหน่อย และจังหวะนั้นเองเมื่อคนเป็นพี่ชายเสียชีวิตลง คนเป็นน้องชายก็เลยกอดศพพี่ชายและก็ร้องไห้อยู่พักหนึ่ง จังหวะนั้นน้าดวงก็สะกิดให้น้าแก้วกับน้านวลค่อยๆเดินออกมาจากตรงนั้น ยังไม่ทันที่ทั้งสามคนจะเดินออกมา คนเป็นน้องชายก็ทำการฝังร่างของพี่ชายไว้บริเวณนั้น ทั้งสามคนหันมามองหน้ากัน ซึ่งก็รู้ในตอนนั้นว่าพวกเขาถูกผีหลอกเข้าให้แล้วโดยที่ไม่ต้องมีใครบอก ส่วนน้าแก้วก็หิ้วน้านวลซึ่งร่างกายอ่อนเพลียวิ่งออกไปจากตรงนั้นทันที โดยที่มีน้าดวงคอยกันหลังรั้งท้ายไว้ ซึ่งในตอนนั้นน้าดวงเล่าให้นินเพื่อนผมฟังว่า เจ้าแสนดีได้พลัดหลงกันตั้งแต่ตอนหัวค่ำแล้ว น้านวลเองก็เป็นห่วงเจ้าแสนดีมาก แต่ตอนนั้นตัวน้านวลเองก็แทบจะเอาตัวไม่รอดก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลย พวกเขาทั้งสามวิ่งบ้างเดินบ้างกันอยู่นานเกือบครึ่งกิโลได้ พอเห็นว่าวิ่งหนีกันมาไกลมากพอสมควรแล้วก็เลยมาหยุดนั่งพักกันที่กระท่อมร้างของชาวบ้านที่มาปลูกเอาไว้เพื่อดักนกหรือเวลาเข้าป่านั่นเอง เพราะเป็นกระท่อมเล็กๆโทรมๆและสร้างแบบง่ายๆตอนนั้นพอหยุดพักก็เหนื่อยหอบแทบจะหยุดหายใจ เพราะทั้งหวาดกลัวและทั้งเหนื่อยล้าจนเผลอหลับไปกันทั้งสามคน มารู้สึกตัวตื่นก็ตอนเช้าของวันที่สาม พอถึงตอนรุ่งเช้าน้าดวงจำได้ว่าตรงที่พวกเขามาหยุดพักกันนั้นเขาจำได้ว่าเขาเคยมากับเพื่อนฝั่งบ้านเชิงไคล้ เพราะมันเป็นเขาอีกฝั่งหนึ่งที่ต้องมาจากด้านฝั่งโน้น น้าดวงจำได้ว่าในตอนนั้นพรรคพวกของเขานั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์มาได้ครึ่งทาง แล้วก็เดินทางด้วยเท้าอีกราวๆ สามถึงสี่ กิโล แล้วก็มาพักกันอยู่ที่กระท่อมหลังนี้ แต่เขามาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ผ่านมานานหลายปีแล้วด้วยเขาก็เลยจำทางกลับบ้านเชิงคล้ายไม่ได้ เพียงแต่รู้ว่าตรงนี้เป็นฝั่งของบ้านเชิงคล้ายแล้ว น้าดวงพาน้าแก้วกับน้านวลเดินลงมาเรื่อยๆมาถึงช่วงเที่ยงบังเอิญได้เจอกับชาวบ้านฝั่งเชิงคล้ายที่มากรีดยางอยู่ และสองคนผัวเมียนั้นก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียกกันอยู่ไกลๆก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่ามีคนบ้านเนินจิตกำลังหลงป่ากันอยู่ ก็เลยชวนสามีเดินขึ้นมาดูเผื่อว่าจะเป็นคนที่หลงป่ากันจริงๆ ซึ่งก็เจอจริงๆ แต่พวกของน้าดวงบอกว่าพวกเขาไม่ได้ตะโกนอะไรเลยเพราะเหนื่อยหอบจนแทบจะไม่มีแรงกันอยู่แล้ว ยิ่งตัวน้านวลเองที่อาการอ่อนเพลียมาก อาการน่าเป็นห่วง ยิ่งไม่มีแม้แต่แรงที่จะเปล่งเสียงอะไรเลย สองผัวเมียเมื่อได้ยินดังนั้นก็มองหน้ากัน ว่าแล้วที่เขาได้ยินเสียงตะโกนร้องให้คนช่วยเหลือเมื่อตะกี้ล่ะคือเสียงของใคร เพราะสองคนผัวเมียก็ยืนยันว่าพวกเขาได้ยินกันจริงๆไม่อย่างนั้นเขาคงไม่เดินขึ้นมาดูหรอก เพราะความจริงพวกเขาเก็บน้ำยางเสร็จก็จะกลับกันแล้ว บังเอิญได้ยินเสียงร้องให้ช่วยที่ว่าก็เลยนึกขึ้นได้ และเขาลูกนี้ก็มีพวกเขาสองคนเท่านั้นที่มีสวนยางอยู่ไกลสุดแบบนี้ นอกจากพวกเขาแล้วก็ไม่มีใครแล้ว สองคนผัวเมียก็เลยโทรตามให้คนฝั่งบ้านพวกเขาขึ้นมาช่วยพาเขาสามคนพวกนี้ลงไป เพราะมีผู้หญิงที่อาการน่าเป็นห่วงหนึ่งคน ส่วนผู้ชายอีกสองคนคือน้าดวงกับน้าแก้วมีอาการอ่อนเพลียเพราะอดน้ำอดอาหารเท่านั้น ส่วนที่บ้านของนินพอทราบข่าวก็ดีใจกันมากรีบไปรับทั้งสามคน แล้วก็พาน้านวลส่งโรงพยาบาลทันที หลังจากที่ทั้งสามคนถึงบ้านกันอย่างปลอดภัยแล้วนั้น ในวันเดียวกันเจ้าแสนดีก็เดินกลับมาถึงบ้านด้วยความอ่อนระหวยโรยแรง ท่ามกลางความดีใจของทั้งน้าดวงและน้านวลที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล พ่อนินส่งข่าวให้น้านวลและน้าดวงทราบว่าเจ้าแสนดีกลับมาแล้ว น้านวลดีใจและมีกำลังใจขึ้นมาทันที และเจ้าแสนดีนี่แหละที่ไปตามคนอื่นให้มาช่วยทั้งสามคน แต่พอไปถึงปรากฏว่าไม่พบทั้งสามคนแล้ว เพิ่งมารู้ข่าวว่าเจอตัวแล้ว และตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ชาวบ้านจึงนำตัวเจ้าแสนดีมาส่งที่หน้าหมู่บ้าน แล้วมันก็เดินกลับเข้าบ้านไปเองได้ และพอหลังจากที่พักฟื้นจนหายดีแล้ว น้าดวงก็เดินทางไปขอบคุณทั้งสองคนผัวเมียที่ช่วยพวกเขาไว้ที่บ้านเชิงคล้าย หลังจากนั้นน้าดวงก็เลยสอบถามเรื่องเคยมีสองคนพี่น้องที่หมู่บ้านนี้ และเกิดหลงป่าเสียชีวิตในป่าบ้างหรือเปล่า สองคนผัวเมียคู่นั้นนึกอยู่สักพักหนึ่งและก็บอกว่า เคยมีนะแต่หลายสิบปีมาแล้ว เป็นรุ่นเดียวกับปู่เขา มีสองคนพี่กับน้องชอบเข้าไปดักนกดักสัตว์ป่าในป่าเป็นประจำ แต่วันนั้นคงตามสัตว์ป่าเข้าไปลึกพอสมควรจนหลงป่าเข้าไปลึก หลงกันอยู่หลายวันเกือบอาทิตย์ได้ แล้วคนพี่เป็นไข้ป่าตายในป่า คนน้องก็เลยฝังร่างพี่ชายไว้ที่นั่น แต่ตัวคนน้องก็ป่วยเหมือนกัน เดินหาทางออกมาจากป่าจนคนที่ออกมาตามหาเจอนอนป่วยอยู่ที่ปากทางเข้าป่า แล้วพอคนที่ไปเจอจะพาไปหาหมอแต่เขาก็ไม่ยอม บอกว่าให้เอาร่างพี่ชายที่เขาฝังดินไว้ในป่าลึกออกมาทำพิธีทางศาสนาก่อน ไม่ว่าจะยังไงเขาก็ไม่ยอมท่าเดียว ต้องกลับไปเอาร่างพี่ชายเขามาให้ได้ ทุกคนในนั้นก็เลยต้องพาเขาเข้าไปในป่าลึกที่ที่เขาฝังร่างพี่ชายไว้ ด้วยความที่ลึกพอสมควร และบวกกับเขาเองที่ป่วยอยู่ด้วยเหมือนกัน พอขุดร่างพี่ชายมาได้ คนน้องก็หมดแรงสิ้นใจตรงนั้นเลย เป็นเรื่องที่สะเทือนใจอย่างมาก เพราะที่นี่รู้กันว่าสองคนพี่น้องนี้เป็นคู่พี่น้องที่รักกันมาก ตัวติดกันตลอด ไปไหนก็ไปด้วยกันไม่เคยห่างกันเลย แม้กระทั่งเวลาตายยังตายที่เดียวกันอีก และหลังจากนั้นก็มีคนโดนผีสองคนพี่น้องนี้หลอกตลอด เวลาคนที่เข้าไปลึกๆก็มักจะถูกหลอกเป็นประจำ แต่พอระยะหลังมานี้ก็เพลาๆลงจนคนเริ่มลืมกันไปแล้ว เพิ่งมาได้ยินที่ทั้งสามคนถูกผีสองพี่น้องหลอกนี่แหละ และสองคนผัวเมียนั้นก็เพิ่งนึกออกว่า ถ้างั้นที่พวกเขาได้ยินเสียงคนตะโกนร้องให้ช่วยก็คงจะเป็นวิญญาณของสองคนพี่น้องนั่นเอง ก็ถ้าไม่ใช่ทั้งสามคนที่ตะโกนร้องให้ช่วยจะเป็นเสียงใครไปไม่ได้ และนี่ก็คือเรื่องหลอนเรื่องความอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของน้าสาวของเพื่อนรักผมเองครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ